ชายคนหนึ่งใช้เชือกลากกล่องมวล 60 กิโลกรัมไปบนพื้นราบ ครับ บนพื้นราบ ฝืดด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ เป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นกล่องกับ ไม้เท่ากับ 0.02 กอไก่งานที่ชายคนนี้ทำอันนี้มันไม่มีอะไรนะ คือ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว อัตราเร็วสม่ำเสมอเนี่ยก็คืออัตราเร็วคงตัวเนาะ ก็แสดงว่าเป็นยังไง ไม่มีความเร่งเมื่อไม่มีความเร่งก็ มี อะไรครับ แรงต้านกับแรงที่ผลัก แรงที่ดึงเนี่ยเท่ากันก็คือแรงเสียดทานกับ แรงที่ชายคนนี้ดึงเนี่ยจะเท่ากันเพราะว่าอัตราเร็ว สม่ำเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือตีได้ว่าไอตัว F เล็กกับ F ใหญ่เท่ากันนะ ซิกมา F เท่ากับ0หรือว่า ลบกันเท่ากับ0นั่นแหละเนาะก็คือแรงที่ดึงเท่ากับแรงเสียดทานนะครับงานที่ชายคนนี้ทำข้อกอไก่ ขอไข่งานเนื่องจากแรงเสียดทานระหว่างพื้นกับกล่องไม้อันนี้มันก็เท่ากันเพราะว่าอะไร ข้อกอไก่กับขอไข่ต้องเท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าแรงที่ชายคนนี้ดึงกับแรงเสียดทานเนี่ยมันเท่ากันเพราะว่าเขาบอกว่าอัตราเร็วสม่ำเสมอ อัตราเร็วสม่ำเสมอก็หมายความว่าซิกมา F เท่ากับ0ใช่ไหมครับซิกมา F เท่ากับ0หรือว่า พูดง่ายๆว่า แรงสองแรงเท่ากัน เกิดสภาพสมดุลนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณเขาบอกว่า คำนวณหางานที่ชายคนนี้ทำอันนี้นะเคลื่อนที่เป็น1กิโล ระยะ S เท่ากับ1กิโลเมตร สัมประสิทธิ์ความเสียดทานค่ามิวเนี่ย ค่ามิวอย่างนี้เขาให้มา 0.02 ให้ถามว่าเป็นมิว S หรือมิว K หรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์หรือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิต ถ้าเขาไม่บอกนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งคู่นะครับ แต่อย่างนี้ถ้าเราตีความหมายอย่างนี้คือมิว K หรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์นั่นเองเพราะว่ามันเคลื่อนที่นะครับ เรามาคำนวณดู กอไก่งานเนื่องจากชายคนนี้ทำคือ Fs ใช่ไหมF อยากหายังไงS หายังไงนะครับ เราก็มาดูโจทย์สิเขาให้อะไรมาบ้างเขาให้มามวล60กิโล 60 กิโลกรัม อันนี้ระยะทาง1กิโลเมตร สัมประสิทธิ์เสียดทานไอมา เราก็ หาแรงเสียดทาน หรือว่า หาแรง ของชายคนนี้ทำนั่นแหละ ต้องหาแรงเสียดทานก่อน ทำไมหาแรงเสียดทานเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าชายคนนี้ออกแรงเท่าไหร่ก็หาจากแรงเสียดทานนั่นเองก็ หาแรงเสียดทานเราก็ต้องรู้ว่า อะไรครับ แรงปฏิกิริยามีค่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะหาแรงเสียดทานเขียน free body diagram ง่ายๆเราก็จะ เห็นว่า แรงขึ้นนะครับแรงในแนวแกน y กับ แรงในแกน x เป็นอย่างนี้แรงในแกน y มันก็มีแค่ mg กับ n แรงในแกน x ก็มีแรงชายคนนี้ทำกับแรงเสียดทานแค่นั้นเองดังนั้นเนี่ย ก็เกิดสภาพสมดุล ทั้งแกน x และแกน y นี่เราก็จะเห็นว่า แรงขึ้นกับแรงลงก็คือ n เท่ากับ mg นั่นเองดังนั้น แรงปฏิกิริยาเท่ากับ mg ง่ายๆเนาะไม่ต้องไป เขียนให้ยุ่งยากอะไรอันนี้คิดแบบรวบรัดเนาะ ดังนั้น งาน work ก็เท่ากับ F S นั่นเองอันเดียวกันนะ F ก็คือ mu n S หรือเขียนต่อก็คือ mu n ก็คือ mg mg นะครับแล้วก็คูณ S อันนี้ก็จะได้ 0.02 คูณด้วย m ก็คือ 60 g ก็คือ 9.8 s ก็คือ 1 กิโลเมตรนะหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ 1 กิโลเมตรก็ 1,000 เมตรเนาะหรือว่า 10กำลัง3นะครับออกมาเท่ากับเท่าไหร่1 จุด เขาตอบเป็นอะไรนะเราเขียนตัวเลขเต็มๆกันแล้ว11760 จูลนะครับ อันนี้ จะเห็นว่าโจทย์เขาให้เลขนี้สำคัญ2ตัวเลขนี้สำคัญ2ตัวเลขนี้สำคัญ2ตัวนะครับ เราก็ตอบเป็นเลขนัยสำคัญ2ตัวก็คือ 1.2 คูณ 10กำลัง 4 จูล